ประกันตลาดนะครับ
สวัสดีค่ะนิดาวิกนะคะ
บริการของเราด้วยนะครับ แล้วก็
วันนี้พี่อ้อมมีวิกผมสวยๆมาใส่ให้ดูเลยนะคะ
อาจจะ ในพรบจราจรนั้นเราอาจจะผิดด้วยซ้ำไปนะครับ
ของเพิ่งเข้านะคะพร้อมส่งเลยจ้ะ
เพราะว่าเราไปจอดซ้อนคันนะครับ
รุ่นนี้คือสวยละมุนมากๆเป็นลอนดัดมาม่าลอนใหญ่ๆนะคะคลายๆนะคะ
เราไปจอดซ้อนคันนะครับถึงแม้ว่า จะมีประกันชั้นหนึ่งก็ดีนะครับ
สีน้ำตาลธรรมชาตินะคะสีน้ำตาลธรรมชาติ
ถ้าจอดซ้อนคันนี้ประกันก็ต้องไม่จ่ายให้ท่านนะครับก็ต้องทำผิด
ลอนก็จะประมาณนี้เลยสวยมากๆเลยรุ่นนี้นะคะดูละมุนมากเลย
พรบอยู่แล้วนะครับ
เป็นดัดลอนคลื่นใหญ่นะคะ
ฉะนั้นแล้วไม่มีที่จอดนะครับ
มีหนังศีรษะเทียมหน้าม้าซีทรูนะคะ
มาจอดด้านบนตลาดสดเทศบาลตรงนี้ก็ได้นะครับคุณลูกค้านะครับ
จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ
หรือจะ จอดฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของ
ขายดีมากนะคะ และที่สำคัญไหมที่ร้านพี่อ้อมเป็นไหมเกรดพรีเมียม
ตลาดนะครับจะมี เขียนไว้ตัวใหญ่ๆตรงป้ายนะครับใหญ่ๆนะครับ
ไหมด้านนะคะมีความคล้ายผมจริงมากๆนะคะเป็นเส้นไหมเกาหลีทนความร้อน
เป็นการจอดรถนะครับของคุณแม่น้อยทางด้าน
180 องศานะคะ
บนนะครับ ก็จอดได้นะครับ
ด้านในเป็นงานเย็บตะข่ายโปร่งนะคะคุมเน็ตเก็บผมใส่วิกได้เลยนะคะ
ขอบคุณคุณลูกค้าสะดวกนะครับ ฉะนั้นแล้วขอความกรุณาอย่าจอดซ้อนคันนะครับ
สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยใส่วิกถามว่าใส่วิกยากไหมไม่ยากนะคะ
อย่าจอดซ้อนคันนะครับ
ไม่ยากเลย
ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่มาใช้บริการที่ตลาดสดรุ่งเรืองนะครับ
เราคุมเน็ตเก็บผมเหมือนที่พี่อ้อมคุมให้ดูเมื่อกี้แล้วก็
วันนี้
สวมได้เลยนะคะสวมได้เลย
เป็นวันแรกเราพบกันวันแรกเป็นในวันอังคารนะครับ
มีสายปรับระดับตรงท้ายทอยเนาะพี่อ้อมลืมเอาให้ดู เดี๋ยวพี่อ้อมเอาให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ
วันนี้ผู้ประกอบการของเรา
เป็นสายปรับระดับเพื่อที่จะให้เราปรับให้มันกระชับหัวมากที่สุดนะคะ
เสื้อสีชมพูนะครับถ้าคนไหนที่ปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบแล้วเสื้อสีชมพูนะครับ
เป็นยางยืดนะคะ
หรือว่าจะเป็นลายดอกก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง
รุ่นนี้นะคะชื่อรุ่น
ออกชมพูตลอดนะครับ
4868 ทรงนี้พี่อ้อมชอบมากๆนะคะ
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันพุธนะครับพุธสีฟ้านะครับพฤหัสสีส้ม
ของหมดไปนานมากนะคะโรงงานเพิ่งผลิตเสร็จนะของเพิ่งเข้านะคะ
อังคารวันศุกร์สีเหลืองนะครับสำหรับผู้ประกอบการ
ถ้าใครชื่นชอบรีบกดสั่งได้เลยนะคะ
ทั้งรายใหม่รายเก่านะครับผมสังเกตดูอยู่นะครับว่า
รหัส อะไรนะเมื่อกี้
หลายท่านที่ให้ความร่วมมือ หลายท่านที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับ
4868 นะคะ
แล้วจะมีผลต่ออนาคตข้างหน้านะครับ
4868 นะคะ รหัส 4868 นะความยาวประมาณ
จะมีผลต่ออนาคตข้างหน้านะครับสำหรับคนที่
50 เซนติเมตรนะคะ
ไม่ให้ความร่วมมือนะครับบอกได้เลยนะครับ
นี่นะหน้าม้าเป็นหน้าม้าซีทรู
ตอนนี้
ไม่หนาหรือไม่ยาวจนเกินไป
มีผลแน่นอนนะครับมีผล
ไม่หนาหรือไม่บางจนเกินไป
นะครับ สำหรับ
ถ้าหน้าม้ายาวลูกค้าตัดได้เลยนะคะ
การที่ท่านไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
สีที่พี่อ้อมใส่คือสีน้ำตาลธรรมชาติ
ต้องขอบคุณนะครับ
น้ำตาลดำเป็นสีเดียวกันนะคะ
สำหรับผู้ที่ให้ความร่วมมือนะครับ อย่างน้อย ร้านละหนึ่ง
ไหมด้านนะคะ พี่อ้อมรับประกันงาน
คนนะครับอย่างน้อยร้านละหนึ่งคนนะครับสำหรับผู้ประกอบการต้องมี
วิกที่ร้านพี่อ้อมนะคะ สั่งผลิตเอง นะคะ สั่งผลิตเองนะคะพี่อ้อมมั่นใจ
สีตามวันนะครับ ต้องมีสีตามวันนะครับ
คุณภาพสินค้าที่ร้านนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเป็นไหมที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ
ผู้ประกอบการคงจะเข้าใจนะว่าสีตามวัน ว่าเราปฏิบัติมา
จะคล้ายคลึงกับผมจริงมากนะคะ
น่าจะ 20-30 ปีแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าที่มาใช้บริการที่ตลาดโต๊ะเรื่องโดดนะครับ
รุ่นนี้นะคะจัดโปรลดราคานะคะจัดโปรลดราคา
ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะใช้บริการในส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับถือว่าท่าน
จัดโปรลดราคาเหลือเท่าไหร่ดีเอ่ย
เป็นผู้ที่มีพระกรุณายิ่งใหญ่สำหรับเรานะครับมี10 นิ้ว ผู้ประกอบการท ทุกท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
430 บาทรวมส่งนะคะ430 บาทรวมจัดส่งให้แถมเน็ตเก็บผมนะคะ ถูกมากเลยนะ430 บาทรวมส่งนะคะปกติรุ่นนี้590นะ จัดโปร430 บาทรวมส่งแถมเน็ตเก็บผมนะคะ เส้นไหมเป็นไหมเกรดพรีเมียมนะคะเป็นไหมด้านเป็นไหมคุณภาพดีไม่ใช่ไหมพลาสติกผสมไม่ใช่ไหมเงาไม่ใช่ไหมผสมพลาสติกนะคะไหมพี่อ้อมคือเป็นไหมแท้ทุกเส้นนะคะไหมแท้สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันหวีง่ายทำความสะอาดได้โดยครีมนวดผมและสามารถทนความร้อนได้ในระดับ180 องศาค่ะทำความสะอาดได้โดยครีมนวดผมนะคะผสมน้ำใช้ 4-5 ครั้งก็ทำได้เลยค่ะส่วนตัวนี้เป็นชุดบำรุงควรจะมีน้ำยานะคะคนละ80หวี70 บาทน้ำยาช่วยในเรื่องอะไรเอ่ยเราซื้อวิกเป็นไหมเราก็ควรจะมีอุปกรณ์การดูแลฉีดเข้าไปในตัววิกค่ะเราค่อยๆหวีวิธีการหวีวิกค่อยๆหวีจากปลายไล่ขึ้นบนถ้าเราดูแลถูกวิธีวิกผมจะอยู่กับเราใช้ได้นานมากๆคุ้มค่าแน่นอนนะคะนี่ เนียนมากๆนะคะการใส่วิกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไม่ คือถ้าลูกค้ากำลังอยากจะลองเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนทรงผมการแต่งตัวทรงผมเป็นอะไรที่สำคัญมากๆกับหน้าตาเรานะคะทรงผมสวยหน้าเราสวยอยู่แล้วถ้าเพิ่มทรงผมสวยเข้าไปอีกเรายิ่งจะมีความมั่นใจสวยทุกๆวันได้เลยนะคะยังไงก็ขอฝากร้านนิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นด้วยนะคะหน้าร้านตลาดโต้รุ่งขอนแก่นค่ะ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะคะอยู่ทุกวันจันทร์นะคะกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับชาว TikTok นะคะหรือจะโทรสั่งได้ 090-586-6661 นะคะ add ไลน์มาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ โอเค นี่นะคะสวยมากพี่อ้อมชอบมากรุ่นนี้นะคะหวังว่า ทุกๆท่านจะชอบเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ